นะรถคันนี้สตาร์ทอืดนะครับแบตไม่มีไฟไม่ใช่ไฟไม่มีแบตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คค่า cca ดูนะครับใช้เครื่องมือ ตัวนี้นะครับเครื่องเช็ค ค่า cca แบตเตอรี่ บวก บวกบวกบวกคีบไปเลย หาจุดที่มัน แข็งแรงแข็งแรง ลบมาคีบ คีบอีกแน่นหนาถาวร เอ๊บโอเค คีบแน่นๆนะครับ เปิดเครื่อง ครับเปิดเครื่อง แบตเตอรี่ low นะครับนี่ แบต low นะครับแบต low พอดีเปิดแฟลชนะครับ เช็คแบบ500ก็ได้ครับได้ลุย ตัวนี้แบตเหลืออยู่ 10.5 โวลต์นะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 18.5 มิลลิโอห์มนะครับ ครับ ซูมให้หน่อย ซูมกล้องเข้าไป โอเค แล้วก็ เดี๋ยวมาเช็คดู cca ครับ ตัวนี้เช็คแบบ500 cca อันนี้ตัวเลขมันเลือนนิดนึงนะครับเครื่องมือ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 71 cca นะครับซึ่ง ต่ำนะครับต่ำมากก็คือเหมือนแบตเสื่อมนั่นเองนะครับ อาจจะไม่สามารถกระชากไฟสตาร์ทรถได้นะครับ ก็ แบต เสื่อมนะครับถือว่าเสื่อมอยู่นะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับแบตลูกนี้ก็ต้องมี 300 นะครับ300 cca ขึ้นนะครับเพราะว่าเพื่อใช้ในการสตาร์ทรถเก๋งขนาดเครื่องประมาณนี้นะครับเครื่อง 1,400 1,500 1,600 นะครับเครื่องรถเก๋งก็อยู่ที่ประมาณ200 300 cca นะครับสำหรับการสตาร์ทรถ นะครับพอยกลงมานะครับมาดูดีๆก็ แบตบวมแล้วนะครับ ท้องแล้วนะครับบวม นะครับ ครับ ถ้าสังเกตดีก็คือบวมแล้วนะครับ แบตเตอรี่บวมนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนครับเราเปลี่ยนแบตนะครับเป็น ameron นะครับนี่เราจะวัดดูเทียบกับของเดิมซึ่ง มีแค่70 cca นะครับ ใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับ นะเดี๋ยวจะว่าเครื่องมือไม่ดี คีบดีๆนะครับคีบ นะครับคีบโดย ช่างย้อนะครับช่างย้อมุ่นอย่างเดียวครับหมุนหมุนตัวตี หมุนไม่ใช่มุ่น
ดีแล้ว
มุ่นครับมุ่น โอ้ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกอะไรคีบ
ครับ
ภาษาหยอว่าในภาษาหยอ
หนีบ
หนีบ <laughs> เอา กดโอเค อันนี้เป็นการเช็คว่าเราจะ test แบบ 500 cca นะครับ เรากด test ไปแล้ว แบตไม่ถึงหรอกครับ 500 cca เป็นแบตลูกเล็กก็ประมาณ 200-300 ครับ อันนี้แบตอยู่ที่ 12.65 โวลต์นะครับ ตัวเลขมันเลือนนะฮะ ความต้านทานที่ 6.25 โอห์มกด select กดอีกที437 cca นะแบตลูกเล็กนิดเดียว cca สูงมาก ยังไงก็สตาร์ทติด เทียบกับของเดิมคือ 70 cca นะครับ ลูกเดิมเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่